กำลังใจแน่น นิ้งกุลสตรี ป่วยเป็นโรคไขข้อกระดูกบกพร่องออกจากโรงพยาบาลแล้วค่ะ เป็นนางเอกขวัญใจแฟนละครมานานสำหรับสาวนิ้งกุลสตรี ฝากฝีไม้ลายมือมีผลงานชิ้นโบแดงอย่างเรื่องญาติกา ภูตพิศวาสและหลังจากนั้นเธอค่อยๆห่างหายจากวงการบันเทิงไปมีครอบครัวค่ะ และมาเป็นนางฟ้าบนเครื่องบิน แต่ความสวยของเธอนั้นก็ยังไม่ส่างเหมือนเดิม แต่ก็ทราบกันดีค่ะว่าหลังจากที่เป็นแอร์โฮสเตสของสายการบินดังก็ออกมายอมรับว่าไม่สบายต้องนอนพักรักษาตัวที่โรงพยาบาล ด้วยอาการป่วยโรคไขข้อกระดูกบกพร่อง ไม่สามารถสร้างเกล็ดเลือดด้วยตัวเอง และต้องปลูกถ่ายสเต็มเซลล์ในการรักษา เบื้องต้น หมอไม่สามารถหาสาเหตุของการป่วยโรคดังกล่าว จนมีแฟนๆออกมาให้กำลังใจเป็นจำนวนมากค่ะ ล่าสุดวันนี้เอง เธอได้ออกมาโพสต์ภาพตัวเองและข้อความที่มีสามีอยู่เคียงข้าง ด้วยสีหน้า แววตาที่สดใส ผ่านทางอินสตาแกรมของเธอค่ะ โดยบอกว่าได้กลับบ้านแล้ววันที่ 1 ค่อยกลับไปเที่ยวโรงพยาบาล งานนี้ก็มีทั้งคนสนิทและแฟนคลับได้แห่เข้ามาให้กำลังใจเธอกันเพียบค่ะ ทางทีมงานก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้กับสาวนิ้งด้วยค่ะ